สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นรอกแบรนด์ของ Abu Garcia นะครับ Abu Garcia รุ่น Ambassadeur 7000 นะครับ นี่ครับ 7000 ตรงนี้ ก็สภาพ มีริ้วรอยตามที่เห็นเลยครับ มีริ้วรอยอยู่ช่วงนี้ครับ Make in Sweden นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวการทำงานแบบคร่าวๆนะครับ ก็เป็นโลหะทั้งตัวครับสปูล ก็เป็นโลหะครับ ส่วน body ก็ เป็นโลหะเช่นเดียวกันครับ ก็ดูริ้วรอยก่อนนะครับตัวนี้ นี่ครับหมายเลข ก็หมุนเดินหน้า ประมาณนี้นะครับ ใครได้ไปแนะนำให้ไปล้างภายในนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ล้างภายในให้นะครับ ก็จะลื่นประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ free spool free spool ก็ประมาณนี้ครับ สามารถปรับหน่วงปรับหนืดได้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น คลิกเสียงครับคลิกเสียงดังนะครับ คลิกเสียงดังก็จะดังประมาณนี้ครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ มาดูหัวเกียร์ซ้ายนะครับ เราหมุนลื่นประมาณนี้ครับไม่มีสะดุดครับ ขนาดก็ประมาณ นี่ครับผมวัดให้ดู ความกว้างของสปูลก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็ตัวนี้มี พร้อมถุงผ้าเลยนะครับก็ถุงผ้าน่าจะเป็นของอะไรเนี่ย เป็นรูปปลาของโอลิมปิก ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีราคามีรูปแจ้งไว้อยู่นะครับ